ธรรมะก่อน
เอาตัวนี้ เปลี่ยนก่อน ตัวนี้มัน ตัว
ธรรมะบรรยาย ตอนเช้าก่อนสว่างนะ วันนี้ทำความเข้าใจนะ เช้าวันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 นะ วันขึ้น9ค่ำเดือน 6 วันนี้หลวงพ่อมาพบปะเช่นเคยนะ เจริญสุขเจริญในธรรมกับทุกท่านทุกคนเนาะทุกท่านทุกคนที่ติดตาม วัน พรุ่งนี้ จะมาถึง วันปัจจุบันนี้ปัจจุบันวันนี้ก็จะผ่านไปเคลื่อนไปคอยไป เราต้องทำความเข้าใจว่าชีวิตของเราเนาะ มันไม่ได้ผกผันนะมันไม่ได้วกวนไปไหนหรอกแต่มันก็ไปตามลำดับของมัน เราต้องทำความเข้าใจเรื่องของธรรมะ เรื่องตามหลักความจริงของเรา ความจริงมันเกิดมันปรากฏมันบอกมันสอนเราอยู่ในตัวธรรมชาติอย่างนี้ ธรรมชาติอย่างนี้ แล้วทีนี้ ถ้าถอยกลับไปถ้าถอยกลับไปได้ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าถ้ามันถอยกลับไปได้ก็ต้องถอยนะ แต่ถ้ามันถอยไปไม่ได้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่า บางเรื่องมันคือ มันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่นะชีวิตของแต่ละคนว่าเหมือนกับเราตื่นขึ้นมา เรานอนพักผ่อนทางกายเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาก็ ต้องมาสู้ที่หลวงพ่อบอก ต้องมาสู้ไปตามคันลองของมัน ต้องมาสู้ลุกขึ้นมาสู้ มาเห็นตามหลักความจริง ความจริงที่มีอยู่แล้วก็มันก็ปรากฏอยู่ เห็นอยู่ล่ำไปนั่นแหละถ้าพูดถึงตามหลักแล้ว ชีวิตของเรามันต้องเข้มข้น ถ้าพูดถึงตามหลักมันต้องเข้มข้น มันต้องมีอะไรสักอย่างในชีวิตเราก็ต้องค้นหา ตัวเองให้เจอ เหมือนการปฏิบัติธรรมะถ้างั้นก็งมงายอย่างนี้นะหลวงพ่อว่างมงายเยอะเลยนะ มันไม่ตรงเป้ามันไม่ตรงคำสอน เยอะมากเลย คนก็ด้านงมงายไปเชื่อเลยนะหลวงพ่อว่าโอ้เนาะ แก่นแท้มันอยู่ตรงไหนเนื้อแท้ก็อยู่ตรงไหน ทำไมมันเลอะเลือนจากจิตใจของคนทำไมไม่เกิดสติเกิดปัญญา หลวงพ่อถึงบอกพูดถึงบ่อยว่ามิจฉาชีพมันเยอะ เยอะมาก บางที ก็ลามมาถึงวัดนะถ้าพูดถึงตามหลักวัดก็ไม่เดือดร้อนหรอกแต่เรารู้เท่าทันมันไม่เท่านั้นเอง เราต้องรู้เท่าทันมัน ถ้าไม่รู้เท่าทันก็ ปัญหาจะตามมา อยู่เรื่อยนั่นแหละ ลืมตาขึ้นมาก็โอ้ย นอนก็นอนไปแบบผวาเพราะว่า นอนไปแบบผวาผวาเพราะว่า มันสั่งสมไว้ไม่ดีนะวันก่อนเห็นไหมอย่างยกตัวอย่าง ตำรวจฝันว่าสู้กับผู้ร้าย ปืนก็อยู่ข้างๆยิงออกมาโดนขาตัวเอง <laughs> สู้กับผู้ร้าย อย่างเงี้ย แล้วพอถึงว่าโอ้ย มันขาด ก็เรียกว่ามันขาดสตินะมันขาดสติแม้แต่เวลาไปนอนก็ยัง <laughs> เวลาไปนอน ยังฝันร้ายอยู่เลย ยังฝันร้ายอยู่ เนาะ แล้วทุกคนถ้าเป็นลักษณะงานก็แย่เลยนะหลวงพ่อว่าแย่เลย ต้องกลับมาทำสติให้มันสมบูรณ์นะ ทำสติให้ถึงธรรม ขับเคลื่อนให้เกิดปัญญาขึ้นมานะ ก็ใช้ปัญญาในการดำรงชีวิตนั่นแหละ ถ้ามันผิดพลาดถ้ามันล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ประมาณนั้นนะ ถ้ามันไม่ล้มก็เราก็คงตัวอยู่ตรงนี้ มันก็เราไปลงทุนอะไรสักอย่างกายกับใจของเราก็ลงทุนนะ เพื่อจะประกอบคุณงามความดีเพื่อจะโกยเอาคุณงามความดีอย่างเงี้ย แต่ถ้าทางกายมันก็แน่นอนนะถ้าเป็นหนี้ก็หาเงินมาใช้หนี้ ไปขายของไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรไปขายไม่ค่อยได้บ้าง มันก็เจอ หลายๆคนก็เจอ หลายๆคนก็เจอสภาวะอย่างเงี้ยเราทำใจยังไงเราต้องเอาธรรมะ โอ้โห ขั้นหนักเลยนะไปใช้อย่างนี้เป็นต้น เอาธรรมะขั้นหนักเลยไปใช้ แต่ทีนี้เรา ไม่เข้าใจ คือหมายถึงว่าหลายคนบอกเป็นเมืองพุทธไงหลวงพ่อถึงบอกว่า เวลาเขียนนั่นเขียนใน สูติบัตรก็ดีในแล้วก็ดี เขียนในทะเบียนบ้านก็ดี เกิดขึ้นมาวันที่เท่านั้นเดือนนั้น วันโน้นพศโน้นเดือนโน้น ปีโน้น เสร็จแล้วก็เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนับถือศาสนาพุทธ ก็ไปนับเอาตัวหนังสือนั้นเฉยๆแต่คนจิตถึงพุทธใจถึงพุทธจริงๆถึงคำสอนจริงๆมันจะมีสักเท่าไหร่นะอย่างนี้เป็นต้นไง แล้วแม้แต่พระก็เหมือนกัน ลูกหลานมาบวช ก็มาเฝ้านั่นมานับบันเฉยๆนั้นประเพณี บวชตามประเพณีแล้วมานับบันเฉยๆนะ แล้วหรือคนบวชอยู่ก่อนบางทีก็ไม่ได้ปฏิบัติทีนี้ อ่านได้รู้ได้ แต่ไม่ได้ชิมรสของธรรมอย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยไม่เกิดปัญญาไง ขณะที่มันเกิดปัญญาเนี่ยบางทีก็ไปสอนผิดๆทีนี้ สอนผิดๆเรื่องยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลยปัจจุบันเห็นไหมนะ โผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ โผล่ที่ศรีสะเกษบ้างเดือดร้อนเจ้าหน้าที่วุ่นวี่วุ่นวายไปหมด ไปโผล่ที่บุรีรัมย์ นู่นโผล่ที่หนองบัวลำพูปัจจุบัน ก็ผู้นำทางศาสนาผู้นำทางจิตทางวิญญาณ ผู้นำทางจิตทางวิญญาณ แต่คนผู้นำจิตทางวิญญาณเนี่ยเข้าใจผิดเสียเองสอนผิดผิดเองก็ยุ่งไหมล่ะ ก็ยุ่งเลยนะ มันจะยุ่งต่อไปถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าคนไม่ฉลาด บางทีเขียนชื่อเขียนอะไรไป ให้พระแผ่เมตตาให้ก็ถ้าพูดถึงว่ามันเลวร้ายขนาดนั้นนะจะแผ่เมตตามันจะได้ไหมเนี่ย เหมือนกับหลวงพ่อบางรูปท่านบอกว่าโอ้ ทำบันทีพระน้ำมนต์ก็ เอา ไปทำน้ำมนต์ที่ป่าป่าเลยมันทั่วถึงนี่จะดีกว่าไป อย่างนี้ จริงๆมันก็ใช่อย่างที่ท่านว่านั่น มันก็ได้นิดเดียวเท่านั้นได้กำลังใจนิดนะบางทีเจ้าตัวไม่ได้มาเลยซ้ำไปมัวแต่ยุ่ง ยุ่งกับหน้าที่การงานยุ่งตรงนั้นตรงนี้ฝากคนอื่นก็เอาน้ำมนต์ไปเพื่อจะอาบ มันคงไม่สะอาดเท่ากับตัวเองล้างตัวเองหรอกทำตัวเอง ทำสะอาดเองอาบน้ำ ในห้องน้ำเราบ้านเราหรอก มันคงไม่สะอาด แต่ธรรมะต่างหากที่ถ้ามันเข้าใจแล้วมันจะสะอาดทางด้านจิตใจไง จิตใจจะได้หนักแน่น ถ้าไปล้างทางกายมันสะอาดเฉยๆใจมันสกปรกนั่นก็ยุ่งเท่านั้นแหละ ใจมันไม่สะอาดพอ มันไม่เบิกบานมันไม่แจ่มใส ตื่นขึ้นมาก็หดหู่ ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้ตื่นจริงทีนี้ ยังมีซึมเศร้าอยู่นั่นแหละ ยังออกอาการอยู่นั่นแหละ ยังตาปลืออยู่เลย ข้างนอกยังไม่สดใสเลยยังไม่สดใสเลย ข้างในมันจะสดใสได้ยังไง ผู้นำทางจิตทางวิญญาณมิจฉาชีพเยอะ บางทีก็มาในรูปแบบของนักบวชนักพจน์นั่นแหละ บางทีก็มา ในรูปแบบมาเอาเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ขององค์กรของอะไรทั่วๆไปนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น แต่มันหลอกคนมีปัญญาได้ไหมล่ะมันก็หลอกไม่ได้คนที่ปัญญาดีอ่ะ มันหลอกไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าคนระดับหนึ่งก็เอาแล้ว ก็จะเพราะความโลภนั่นแหละ หลวงพ่อเคยเห็นนะหลวงพ่อเคยทำงานเรื่องนั้นนี่นะ ทำไมต้องไปขับรถรับจ้างทั้งที่รู้ ทำไมขับรถ มันได้เร็วเขาให้เที่ยวละ 50,000 เขาเที่ยวให้เที่ยวละ 50,000 ทำไมต้องไปขายยาบ้า ทำไมร้านชำทำไมต้องร้านขายของทั่วๆไปทำไมมีเหล้าด้วย อย่างนี้เป็นต้น มันก็มอมเมาอยู่ตรงนั้นแหละมอมเมาอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทีนี้มันส่งเสริมในทางที่ดีมันก็ไม่ได้ส่งเสริมนี่ คนเมาทั่วบ้านทั่วเมืองเลย งมงายทั่วบ้านทั่วเมือง เวลาทำบุญก็ทำบุญก็เอาเหล้าเป็นสรณะ ไม่มีเหล้าไม่อยากจะไปอะไรลักษณะ ไม่ได้กินเหล้าไม่สนุกเลยเอาความสนุกเป็นเกณฑ์ไง ไม่ได้เอาเหตุผลเป็นเกณฑ์ บางคนก็บวช9 วัน 10 วัน บวชก็ไม่ได้สัมผัสกับธรรมะเลย อยู่นับวันเฉยๆบางคนก็บวชอยู่นานแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้สัมผัสกับการปฏิบัติไง <coughs> ปฏิบัติไม่เคยเลย บวชกินข้าวชาวบ้านอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วก็ทีนี้มันไม่ได้ปฏิบัตินะอย่างอื่นแล้วพ่อมันได้ว่านะคือหมายถึงว่าเป็นเจ้าวาดก็ยึดมั่นเป็นเจ้าวาดฉะนั้นแหละ ยึดมาก เขาจะว่าเป็นสมบัติของตัวเองเนี่ย หลวงพ่อคิดว่าถ้า เกิดมีใครตายสร้างศาลาไว้ใหญ่ๆไหมศาลามันจะร้องไห้ตามหลวงพ่อไหมคงไม่ตามหรอก แต่ขณะที่อยู่ก็ต้องดูแลรักษาลำบากเลยซ้ำไป ถ้ามีใครช่วยดูแลก็ยุ่งเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ เราคิดมันทันการอย่างนี้มันก็ง่าย ถ้าคิดไม่ทันการก็โหย อะไรก็ทุกข์ไปหมดอะไรก็ทุกข์ไปหมด ทุกข์เลย ทุกข์แน่ๆมันทุกข์ตั้งแต่นั่นแหละ ทุกข์ตั้งแต่รอดจากท้องแม่มาแล้ว ลอกหาทุกข์โอแวโอแว ทุกข์เกิดมาทุกข์ไง หรือเข้าใจว่าในโลกนี้มีคน10 ล้านเป็นคนรวย บางที มันรวยอยู่อาจจะรวยทรัพย์สินเงินทอง แต่ตัวจิตใจไม่ได้รวยด้วยธรรมะ ไม่มีธรรมะไง ไปคิดดูหลวงพ่อเคยคุยคนที่70-80 ล้าน100 ล้านนี่ก็ยังทุกข์อยู่เลย ทุกข์เพราะมันมี <laughs> ทุกข์เพราะมันมีใช่ไหม อีกกลุ่มหนึ่งที่เยอะมากก็ทุกข์เพราะมันไม่มีไง แต่หลวงพ่อสมบัติแล้วนี่อย่าไปยึดอะไรมากมายนักหนา นอนตายตาไม่หลับอย่างนี้ หลวงพ่อถึงได้บอกว่าตายายตายาย ลองเอายายมาสักเอายอยักษ์มาสักตัวดิ มาใส่กับตาลองดูดิตายตาย ถ้าสมมติว่าตาเนี่ย เอาต่อต่อไปต่อหน้ายายลองดูดิ เขี่ยยอยักษ์ออกสักตัวเดี๋ยวเขาไปตั้งต้องก็ตายอีกแล้ว สัจธรรมมันก็บอกอยู่ในตัวนะตายายไง เท่ายอยักษ์ใส่ตัวเดียวเท่านั้นแหละก็แน่นอนจะตาย ถ้าต่อเต่าไปแทนยอยักษ์แต่ข้างหน้านั้นท่านนั้นก็ตายอีกแล้ว ตายหมดเลยทั้งตาทั้งยายทั้งลูกทั้งหลานทั้งทุกคนตาย แต่ตอนที่มีชีวิตอยู่ทำไมไปทั้งสร้างความทุกข์ให้พ่อให้แม่ สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเองทำไมไม่หาความสุขให้แก่ตัวเอง บางทีลูกบางคนก็ เลี้ยงไม่โตนะน้องพ่อว่าเลี้ยงไม่โต เลี้ยงไม่โต ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่พ้นมือพ่อมือแม่เผลอๆออกไปก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่ด้วยซ้ำไป สร้างความเดือดร้อน เดือดร้อนจนตายอ่ะมีเรื่องมีราววุ่นวี่วุ่นวายไปหมดอย่างนี้เป็นต้น มันจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างแปลกมาก แต่ถ้าหลวงพ่อคิดว่าอยู่ก็ไม่ให้คนเดือดอื่นเดือดร้อน จะเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เป็น ในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไปร่มโพร่มใจให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้เขา ถ้ามีก็แจกแบ่งก็แบ่งปันบ้างได้บ้าง อย่าไปแบ่งปันเกินกำลังจนตัวเองทุกข์ก็ไม่ใช่ แล้วคนอื่นก็เช่นกันทีนี้ ลูกเต้ามันไร้เดียงสามันก็อาจจะมีอยู่บ้างที่มาคิดทำแล้วทำสักครั้งเดียวก็เข็ดมันก็ได้นะ เอาที่พ่อแม่สบายใจนะอย่างนี้ได้แล้วนี่โอ้โห ไปแก้ไขให้เรามาแล้วก็ไปอีก อย่างหลวงพ่อเห็นนะ ลูกเต้าบางคนมาแล้ว ออกมาแป๊บเดียวแต่เป็นเรื่องแล้วกลับเข้าไปคุกอีก ไปอยู่ในคุกนะ แต่บางทีไปอยู่ในคุกพ่อแม่สบายใจกว่านะบางคนเอาจริงๆนะหลวงพ่อเข้าใจอย่างนั้นนะ มันอยู่ข้างนอกมันสร้างความเดือดร้อนไง อยู่ไปข้างในนะบางคนยังพูดถึงขนาดนี้นะบางคนบอกว่าไปอยู่ข้างในเผื่อมันแทงกันตายก็มันจบอยู่ในคุกนะ แจ้งมาจับลูกหลานแจ้งมาจับบอกเจ้าหน้าที่มาจับก็เยอะแยะไปหมดเพราะมันเกินไปอ่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาไว้ก็อาจจะ หลายคนอ่ะตายเพราะน้ำมือของลูกหลานเนี่ยเพราะยาบ้าเนี่ย ถ้าอยู่ดีๆมันคงไม่ไปคิดฆ่าพ่อแม่หรอก แต่พอดีมันสมองมันฟั่นเฟือนควบคุมตัวเองไม่ได้เสร็จเรียบร้อย พ่อแม่ก็ตายเพราะน้ำมือของลูกนะจะยกตัวอย่าง คนที่เป็นสามีภรรยากันบางทีก็ภรรยาก็ตายเพราะน้ำมือของสามีเนี่ยบางทีสามีตายเพราะน้ำมือของทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันใกล้ธรรมะมันเป็นเมืองพุทธไหมเลยใกล้คำสอนไหมนี่มันก็ไม่ได้ใกล้คำสอนนี่ หรือเข้าใจว่าพระที่ไปบวชโอ้โหไปบวชโกนหัวโล้นห่มเหลืองเนี่ยไปบวชออกมาจากบวชดีแล้วโอ้โหไม่ใช่หรอกไม่ใช่ ถ้าคนเอาแค่คนหัวโล้นกับโกนหัวแล้วดีเลยเนี่ยโกนมันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหม ถ้าหัวโล้นเนี่ยดีเลยเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อว่าโกนมันทั้ง โกนมาจากผู้นำนู่นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับหัวโล้นนี่ มันไม่ได้เกี่ยวกับห่มจีวรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว มาบางทีก็มาอาศัยเครื่องแบบนี้เป็นนั่นโดยซ้ำไป สวมเครื่องแบบ ของผู้ทำดีเอาไปก็ ดีเนาะเป็นนักบวช คนไปปลอมเป็นพระมันเยอะ พระปลอมไม่ค่อยมี พระปลอมไม่ค่อยมีคนต่างหากนะมันคิดแต่ต้นแล้วจะไปปลอมไง จะไปปลอม บางทีก็ยัดไปในกระเป๋านั่นแหละไปถึงนู่นก็เอา ไปปลอมเป็นพระ หนักๆเข้าทีนี้หนักๆเข้านี่นานเข้านานเข้าแล้วคนที่เคยบวชโอ้โห เหมือนกับคนที่ไปอยู่ในคุกนะหลวงพ่อศึกษาเกียรติชีวิตของเขาทำไมออกมาแล้วมันเลวร้ายกว่าเดิมมันไปได้วิชามาไง นักบวชนักพจน์ก็เหมือนกัน บวชแล้วมาดูเก้าบวชแล้วบางคนบวชอุปชาตายไปเก้าอุปชาแล้ว ตัวเองก็ยังไม่ดีขึ้นเลย หลวงพ่อบวช หลวงพ่อบวชมาหลวงพ่อทำดีมาแต่ต้นมันก็ยังดีอยู่เนี่ยมันก็ต่างกันตรงนี้เท่านั้นเอง อุปชาก็ตายไปแล้ว อุปชาหลวงพ่อก็ตายไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่คนหนึ่งบวชอุปชาตายสี่คนก็จะไปเอาถ้าง่ายๆเลยเอา วลีเด็ดง่ายๆเลยถ้าสมมติโกนหัวโล้นห่มเหลืองเสร็จแล้วเป็นคนดีทั้งหมดในประเทศอันนี้โอ้โหลองดูสิ เมื่อก่อนก็ยังมีอยู่บ้างนะไปบวชแล้วเป็นคนสุขอ่ะเป็นทิศเป็นจานทุกวันนี้โอ้โห ทิศแห่งผ่านจานแห่งหาย เน้นหน่อยในเพิ่นว่าอย่าง โคกตำน้ำพริกบ่เน้นหน่อยสักกระเบือเพิ่นว่า มันก็แม่นเด้อว่าเป็นเบาเลย สอนกันก็สอนกันผิดๆหลวงพ่อยังจำได้เลยเป็นเด็กเมื่อก่อนนะไปกินหมกสีดาอยู่วัดเจ้าวัดเพิ่นสอนเน้น เน้นเน้นจะไปแข่งบอกม่วงเร็วหมายถึงว่าอย่าไปปามะม่วง มันเป็นนิสขี้เพิ่นว่า ไปบ้านเบิ่งความหมายนัดจะขี้โอ้ไปจังซี่ ไปปาบอกม่วงไปฟาดบอกม่วงไปซอยบอกม่วงมันผิด ศีลว่ะมันผิดศีลซอยอยู่วัดแต่ไปถ้าไปซอยเอาของคนอื่นไปขโมยของคนอื่นคงผิดแน่นอนนะใช่ไหม อายุวัดเน้นเข้ามา เสียไปกินแต่ก่อนกินกับเกลือเดี๋ยวซ้ำไปน้ำปลาก็หายากเนาะ อยู่บ้านน้องพอหรือบ้านน้องพอมันเป็นบ้านนอกเนี่ย น้ำปลานี่ยินแต่สื่อมันเนี่ยน้ำปลา มีเกลือกระท่อนึงก็โบ้คักแล้วว่ะอย่างสินะ ได้มันมาสามหัวโอ้ยคักม้วนคักนะ ว่ามีเขากินกับสร้างหัวมันแต่มีมัน บางอย่างไปจกอ่อนคิดได้ขีดตมมันเวลา มันเขาเอิ่นมาน้ำเฮิ่มเฮิ่มนั่นดึงขึ้นปวดเลยเนี่ย กินมันก็ได้กินน้ำมันมันน้ำมันแต่ก่อยอย่าไปเสี่ยงเด้อล่ะก่อยอย่าไปกินดิบเด้ ของบางอย่างตามป่ากินได้เมื่อก่อนเก็บไปแต่เราต้องมาดูด้วยความเป็นธรรมนะถ้าสมมติบอกมีบอกผลไม้ป่า ถ้าต้นไหนมันแสบต้นนั้นนะต้นนั้น เหลือแต่ต้นจะน้อยก็ต้นมันก็ตาย ต้นมันก็ตาย มันห่านมาแต่ผลนะมันก็ห่านมาแต่ผล ปีรุ่นเดี๋ยวพ่อพีบีนะครับ มีแต่รอวันตายเท่านั้นเอง เห็นไหมล่ะ คนมันก็เห็นแก่ตัวมาจากโน่นนะถ้าพูดถึงตามหลักแต่เวลาเรามาศึกษาเรื่องเกษตรเขาสิปิดบอกสีดาเขาสิเด็ดบอกพริกเด็ดนั่นเด็ดนี่เขายังมีวิธีการ สิไปเด็ดบอกองุ่นบอกอีหยังยังสินะ สิไปเก็บบังขุดจังซี่ก็ไม่มีวิธีเก็บบักม่วงสิ บ่ไปหักเอาหักเอาเลยใช่ไหม มันมีเหมือนกันนะที่เขามันก็เป็นเรื่องสอนตัวเองนะอย่างยกตัวอย่างว่า ห้ามเด็ดมะม่วงมาสั่นว่า เอาน้ำปลามาเลยเอามีดมาพร้อม ปาดกินปาดกิน เดี๋ยวแต่แกนมันหอยต้องตอน เดี๋ยวแต่แกนมัน นอนกินเบิดล่ะ ห้ามไม่เด็ดมะม่วง เอาน้ำปลาเอาน้ำมาพร้อมน้ำปลาหวานมาพร้อม ยืนกินอย่างนั้นนะ เดี๋ยวแต่แกน เจ้าของเขาไม่เห็น ไม่ได้เด็ดนั่นเนี่ยไม่ได้เด็ดมะม่วง ไม่ได้เด็ดปาดกินแล้ว อย่างนี้ บางทีมันก็สอนเราอยู่นะถ้าพูดถึงตามหลักมันสอนเรา มีคือกันหลวงพ่อหนึ่ง แล้วแต่บ่เคยพอปลาทูไปจ้ะ โยมเหมือนเอาปลาทูไปถวาย โอ้ยฉันไปฉันแห่งฉันแห่งแสบ ปลามาจากไสละโยมปลามาจากไสปลาเนี่ยมาจากไสคือกินแสบแต่เราว่าคือฉันแสบแต่ฉันแสบ หลวงพ่อ เอามาจากทะเลตัวเอามาจากทะเลห้วย คือว่าขอลูกขอเต่ามาปล่อยนี่แน่ปล่อยหนองสานี่นะว่า มันแสบตัวปลาเนี่ยปลา มันอยู่ทะเลหลวงพ่อนั่นแล้วขอลูกขอไข่มาเนี่ยนะมาปล่อยอยู่วัดเนี่ยว่าซั่นปล่อยอยู่วัด มันสอนเราตรงไหนถ้าพูดถึงต่ำมันก็สอนใช่ไหม ปลาทูมันอยู่ทะเลอยู่ปลาเค็มอยู่เป็นปลานั่นเป็นปลาน้ำเค็ม ไม่ใช่ปลาน้ำจืด น้องพอว่าไปนะไปเอามาจากใส่ ปลาเนี่ยเอามาจากใส่คือแสบแต่เพิ่นว่า ขอลูกขอนั่นขอลูกหน่อยมาเลี้ยงแหน่เพิ่นว่า เอาปล่อยลงหนองสานี่เพิ่นนะ สอนอะไรทีนี้ แล้วทีนี้คนที่บางทีก็เข้าใจว่าตัวเองฉลาด วันก่อนหลวงพ่อไปเจอที่มันหิ้วอยู่แล้วยืนอยู่ข้างตลาดในข่าวนะในทีวีนะ มันหั่นมะเขือเนี่ย เอาบอกเขือนี่แหละเอาข้างในมันออกเบิดยัดยาบ้าไว้ บอกเขือ มันก็จะทำที่คือ ไปซื้อบักเขือจากตลาดมาเนี่ยแต่มันยืน เกือๆกังๆอยู่ มันยืนอยู่ทางออกตลาดนี่มันอาจจะมีนัดผู้ใดผู้หนึ่งมานั่งสินะสิมาให้ผู้อื่น บัดเจ้าหน้าที่ไปแกะเบิ่งน่ะข้างในน่ะข้างในบักเขือน่ะนะ มันก็มีแนวเสียไปพร้อมได้เป็นหน่วยคือเก่าน่ะนะ เอาของข้างในออกเอายาบ้าไปข้างใน มันคนมันฉลาดฉลาดซะอย่างนั้นเลย มันฉลาดไง แต่ความฉลาดไปใช้ในทางที่ผิดไงก็เท่านั้นแหละ มันเลยเดือดร้อนทีนี้เดือดร้อนเลย เดือดร้อนที่สุดเลย แต่ก่อนก็ต้องเท่าสนตึก ยัดไป บางที่ก็ยัดเขา ทั้งปากว่างยัดกันกินเข้าไปทั้งปากว่างเต็มท้องนั่นสินะ มีเจ้าหน้าที่อ่ะ มีช่องมีรูที่ไหนก็ยัดเข้าไป เมื่อก่อนนี้ไหมทุกวันนี้ก็ พฤติกรรมตรงนั้นก็ห่าง เขาเรา ทุกวันนี้ก็เลย ไม่ค่อยมี เดี๋ยวมันก็วนไปใหม่นะ ใส่เด็กบังยั่งบังตามเรื่อง หลวงพ่อบอกฝากให้เข้าใจเนาะ บอกฝากให้เข้าใจ ว่าการกระทำทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันสร้าง ทำแล้วมันเดือดร้อนเนี่ยคิดดูก่อนเถอะถ้าจะทำหรือคิดออกมาแล้วคิดแล้วถ้าทำตามความคิดของเรานี่มันเดือดร้อนแน่นอนก็คิดได้แค่นี้เนี่ยมันก็จบใช่ไหมถ้าพูดถึงนะมันอย่าไปทำคิดได้อย่าไปลงมือทำก็ยังไม่เดือดร้อน ไม่ชวนคิดไม่ควรคิดดีกว่า คิดในสิ่งที่มันดีๆแล้วก็ทำดีดีกว่า มันไม่จบหรอกเหมือนกับที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าเป็นคนหัวโล้นโกนหัวโล้นน่ะ ก็ลองดูถ้าคนหัวโล้น บวชออกมาจากโบสถ์นี่เป็นคนดีเป็นพระดีทั้งหมดเป็นพระดีโอ้โหคนเคารพนับถือทั้งหมดเขาโกนทั้งประเทศจะไม่ดีกว่าเลยแต่งั้นสักครึ่งหนึ่ง มี70 ล้านก็โกนประมาณ40 ล้านให้มันเลยไปนิดหน่อยเป็นพวกโกนหัวโล้นเนี่ยดีทั้งนั้นนะ มันไม่ดีเพราะหัวโล้น มันไม่ดีเพราะคนผมน้อยมันไม่ดีเพราะคนหัวล้าน มันไม่ดีตรงนั้นมันดีการกระทำ มันดีที่การกระทำของเรามันอย่างนี้เป็นต้นนะ ลำบากเนาะ ความคิด หลวงพ่อจะมาถ้าคิดแล้วเดือดร้อนลงไม่ลงมือทำก็เดือดร้อนตนและเดือดร้อนผู้อื่นยังย่างดันทำอยู่นั่นนะเนาะเอาวันนี้หลวงพ่อคง ไปบิณฑบาตก่อนนะพุทโธธัมโมสังโฆนะ คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ